เออ เออ
เออเออบักตาตัว
เออเฮ้บเฮ้บเอามาเถิดมามาพอดกูกับสาวใบนะเฮ้ย
ป๊าดโตบ่เธอสิบ่อยากพรนะม่อนนะ
เออเออเออ
นี่ก็คือ
มันยังเป็นชั่วโมงบ่ดิดิ
โอ้ยอ้าวพอแล้ววะ พอแล้ววะ
เออ
เอ๊ะ
ม่วนม่วน
พอแล้วพอแล้ว
อินทนพ่อน้องแพทย์เป็นนาที
มวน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 สบายดีเด้อ
ก่อน
ม่วนวะ
ได้ได้
สบายดีเด้อสบายดีสบายดีทุก
ใช่ดิจะไปใช้ตู้เดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ก่อนคลายเครียด
มวนบ่ตุ
แม่น
ก่อนเมื่อสบายอารมณ์ดี
บ่มาพ่อน้ำกันแล้ว
แม่น
ก่อนนอน
แม่น ก่อนที่
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อในเวลา สามสี่โมงแล้วพี่น้องสี่สี่โมงแล้วแล้วเอากลับมาเบิ่งไอ้เถิดลกหญ้าอะไรพี่น้องนี่คือคนอยากได้อยากมีอลีพี่น้องเนาะบ่อยู่นิ่งอลีได้ที่ดินมากกะปึ๊บปึ๊บหาแนวเฮ็ดคือเสากับบดเราบ่ฮู้จำได้ว่าเฮาสิก่อกระเทิบให้ต่อกระเทิบให้แต่ว่าเราก็ อันไปตัดมาไว้เลยพี่น้องเนาะโดยที่เฮาบ่ได้บอกเรา เราบ่ได้เฮาบ่ได้บอกเราได้ตัดใหม่นะ
แม่น
แล้วตัดมาเองความเราอยากได้อยากมี
โดย
นี่คือสบายดีพ่อน้องแพทย์นี่คือคนที่
สบายดี
อยากได้อยากมีจริงๆพ่อน้องแพทย์เลยเนาะ
แม่นเอา
อาสบายดีพ่อน้องแพทย์
เอาสบายดีสบายดีพี่น้อง
เจ้าอึ้งเลยบ่
เรื่องเลยเดี๋ยวข่อยตั้งกล้องนะ
แต่มีแล้วจะปรึกษาใครบ่ เฮ้ย
แม่น
เอาเบิ่งเบิ่งข่อยถามเจ้าเนี่ย
ถามข่อยไหม
เป็นอะไรทางอันนั่นนะ
ทางใดว่าจะไดถามเรื่อง
เรื่องมัน ว่าที่ต่อต่อเกยต่อหยังนะ
โอ้อันนี้ก็
อะ อะไรนะ
ก็น่าน่าจะได้
เพิ่นอนุมัติแล้วบ่
แม่นทางแม่เพิ่น ก็น่าจะอนุมัติแล้วเพิ่นว่ารอบัดเราสั่งห้องน้ำมาแล้วก็เอาสังกะสีมาเลย แต่ว่าคุมห้องน้ำนี่ แม่เพิ่นว่า
ให้เราพูดเองบ่
แม่นให้เราให้เราขุดโลดเพิ่นว่า
เราต้องชื่อจอบให้แล้ว
แม่นจกเนาะ
จอบแล้วก็ส่วน
แม่น
มันต้องได้ใช้สองอัน
แต่ว่าข้อยคิดว่าให้เพิ่นเจาะน้ำมื้ออื่นแล้วก่อน
แม่น
แล้วมื้อฮื้อค่อยดำเนินต่อ
การที่
เพราะว่ามื้ออื่นนี่เราต้องช่วยกันตักน้ำให้ สร้างเจาะน้ำ
สมมุติว่าบ่มีผู้เนี่ยเขาเอาคุตักถอกใส่เอา
คุยนี่ อ่าสมมุติว่าซื้อนี่ ซื้อจั่งใดสิเอามาได้บ่ ถ้าว่าไปซื้อบัตรอันแห่ทรายแหละให้มาใส่มามีบ่แถวนั้น
มันก็แม่นอยู่ดอกแห่ซ้ายแล้วใส่มาแล้ว
เราอยากตักใส่มื้ออื่น
แล้ว เออ บ่ได้บ่นั่นแหละ
มันบ่ได้ตัวนี้แหละเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรา
มันบ่มีง่ายพุยนะพ่อน้องแพทย์ ข้อยสิบอกโลด
คุยเขียวนะหายากหายากคือว่าล่ะ
นอกจากเขาขี่รถมาขายเองเพราะว่ามันเป็นพุยกับน้ำของน้ำมันของสารเลวอย่างจักอย่างหัวเชื้ออย่างจักอย่างพุยนะ
แต่ว่าแพงเด้นั่นน่ะก็
แม่นแล้วบาง ถ้าพุยยาวๆเนี่ยก็เป็นพันเลย
แพงแพง
แปดร้อยหาพันหนึ่งพันปลายก็มี
แม่น แต่ว่าเอาซ้ำของบ่ซิงนี่ก็ มันบัดอันนั้นเนาะ โอเคแม่น
กระทาง ก็ได้จำนั้นก็ได้
โอเคอยู่เดะข้อยว่า
ก็ได้จากทางหนึ่งคันได้จากสองทางให้ดี
แม่น
เพราะว่ามันใกล้ได้วางทางน้ำ
ไกลไกล
พอดีล่ะเฮาสิให้อันอันนั้นน้องให้บาบอสก็ได้โทรขอน้ำน้องน้ำเพิ่นว่าบาบอส้
โอ
ว่าเฮือนแม่แล้วเด้เป็นเราเป็นนายบ้านนายบ้านพ่อมันมานายบ้านหินน้ำอ้อยบ่บ้าน
แม่นแม่น แม่นบ่บอสมีเบอร์เพิ่นอยู่
เราโทรเพราะว่าเฮาเพิ่นก็ให้ความช่วยเหลือตลอดเด้
โดย
ตอนตามหาเพิ่นก็ให้ความช่วยเหลือนี่เป็นเพื่อนทาแม่ของเพิ่น
แม่
เพิ่นใจดีอยู่แล้วนะ
ใจดีใจดี
คนข้างบ้านนี่
ใจดี เพิ่นก็คอยบอกและแนะนำไว้นั่นนั่นนี่อยู่เนาะ
เพิ่นใจดี แม่น
ใจดีพี่น้องเอ้ย
มีหยังก็เอาให้อันนี้ก็ได้มื้ออื่นนี่เจาะน้ำบอกพอแพทย์เลย
แม่น
เจาะน้ำให้แล้วให้ทั่ว
มื้อนี้
ผิดพลาดก็พอดีล่ะพอดีพอดีเฮาได้พัวพันกับหนองน้ำเลยมื้อนี้เฮาบ่ได้พัวพัน่
ยกเลิก พลาด แม นเอาดิ
เนาะ
เพราะว่ามันรวดเร็วโพดเมื่อวานนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย
ฝนตกบ่เมื่อวัน
แม่นฝนตกสวดๆอยู่หั่นล่ะก็พอดีแล้วค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าฝากติดตามนำกันต่อไป
มื้ออื่นนี่คันฝนฝนตกก็เป็นเฮ็ดแล้วมื้ออื่นนี่เขามา
แม่นเฮาย้านแต่รถช่างนั่นแหละบ่มาแต่เฮาน่ะเฮ็ดเฮาพร้อมอยู่แล้ว
พร้อมอยู่แล้วบ่
แม่นก็คือมื้ออื่นนี่เจาะน้ำเจาะในแล้วแล้วก็จั่งขุดห้องน้ำห้องในเจ้าว่าเหมาะบ่ได้ห้องน้ำนี่เอ้าลองคิดว่า
ยังน่ะ บ่ลีบ่
ตามความคิดเห็นของเจ้า
แถวนี้แล้ว
นี่ข้อยยังว่าคิดว่าแถวนี้ได้
เพราะว่าน้ำสร้างเขาจะอยู่นี่ให้มันใกล้กันแน่เพื่อเขาหยวกและหิวหรือว่านะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
แล้วในอนาคตเนาะอันนี้ว้าวในอนาคตสมมุติเขาเจาะน้ำให้ตั้งน้ำทางอย่างแล้วเขาค่อยถ้าเข้าใจค่อยนอนอยากได้กระทังสีขาวคือท่านหมอเด้
โอ้แทงน้ำ
แท่งน้ำ แล้วมาตั้งไว้นั่นเขาหันทางลักขึ้นไปตั้งไว้แล้วใส่ข้าแล้วไว้ให้ไส้ให้กินในอนาคต
หลังคานะ กินน้ำฝน
แม่นต้มกินก็ได้น้ำผลหรือว่ากินโลดก็ได้
ต้องกินโอ้ยน่ะสะอาดอยู่ได้คักอยู่ฝนตกลงมา
แท่งน้ำอะประมาณล้านปลายนั่นน่ะ
แทงน้ำโอ้
บ่แพง
ตอนซื้อตอนนั้นบ่
แม่นเพราะว่าถ้าเป็นกระทังกระทังสีกระทังเป็นสีผ้าสีเขียวสีหยังมันค่อนข้างจะแพงมันเป็นยางหนากว่ากันน่ะนะ
แม่น
คือค่อยซื้อตอนนั้นเด้อพันลิตรเนาะเท่าไรกระทังสีอยู่ที่สามพันสามพันบาท
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันยานมันขึ้นแล้วเดี๋ยว
มันสิเข้าสองล้านเด้นะ
สามล้านเอ้ยสองล้านแล้วตะกี้
สองล้าน
แม่นเดี๋ยวนี้น่าจะขึ้นแล้ว
สองล้านปลายแล้วแม่น
เนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าเอาซ้ำนั้นก็ได้ซ้ำมันนั่นก็ได้มันมีตะแกรงเล็กก็เกลือเด้ที่ซื้อไปให้ท่านหมออยากได้อยู่ให้ท่านหมอก็อยากได้อีกจักสองอันเราบอกเพราะว่าไปต้มต้มกินอะไรมันกุ้มแรงกุ้มผลนะเราบอกนะ
แม่น ส่ำนั้นก็โอเค อืม
ทั้งกินทั้งอาบอยู่ฮะอันนี้นะ
อาบอาบนี่เราโยกโยกเอาก็ได้เราไว้กินอย่างเดียว
แผ่น แผ่นเบ้า นี่แผ่นเบ้าลินะฮู้บอก
ว่า
ไปตั้งใส่ในหลังคาแหละต่อต่อลงคือท่านหมอแล้วเปิดใช้อาบเลยในหลังคาหันแบบท่านหมอเลยแผ่นคอยนั่น
อ๋อ ก็คักคือกันเดะ
เออต่อท่อเข้าไปเปิดเลย
คักคือกันแบบนั้นก็ได้เราเข้าห้องน้ำเลย
แต่นั่นนะ แบบย่วงน้ำก็ให้ไอ้เทิดต่อท่อมาแล้วย่วงแล้วให้มันขึ้นพุ่นเลยก็ได้กันมัดแจ๋ๆแล้วก็ขึ้นเลย
อ๋อ เอาแบบสะดวกสบายด้วยบ่บัดนี้นะ
ทำน้ำประปา
ป๊าดติดตัว
<laughs> ว้าวไว้ได้นะโคตรพี่น้อง
นี่
แล้วก็บ่ต้องใส่ไฟฟ้าอีหยัง นี่นี่คันสมมุติเด้ออันนี้สมมุติซื่อๆแค่แค่สมมุติได้
แม่น
สมมุติว่าในอนาคตไอ้เทิดกับนางใบนี่ฮู้จักปลูกผักปลูกหญ้าอนาคตสมมุติว่าพี่ผู้ใหญ่อยาก support ซื้อจักดูดน้ำน้อยก็คือเครื่องตัดหญ้านี่แหละ คืออยู่หน้าเบาลิ
ปั่นไฟบ่เดือนได้
สามพันกว่าบาท
มัน
บ่ได้ปั่นไผดึงดึงตื้อแล้วกันคือจักตัดหญ้านี่แหละ
มันเป็นได้ จุ่มลงน้ำสร้างน่ะบ่
แม่น คือจักตัดหญ้าเลย น้ำมันลิตรหนึ่งนี่ได้หลายพุย
เอาเฮ็ดแบบใดเบาลิ
อ้าว
เออ
บ่จักว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
ยังบ่ฮู้ได้
คันเลยไปได้ที่ไทยผมเด้อ ใส่จักตัดหญ้าได้อันดูดน้ำเถอะค่อยนี่อยู่น้ำ
เอ
ให้งอน
อโต
งึดว่าเดี๋ยวนี้
เงิด ใส่จักรตัดหญ้าแบบเราต่อเราแบบ
มันมีหัวมันได้มันมีหัวมา
โอ้มันปั่นน้ำเนาะ
ซื้อนะฮะ ซื้อในห้างอาเจงนะสามพันกว่าบาททั้งหัวทั้งอย่าง
อ๋อ
มันราคาเครื่องตัดหญ้ามันก็ทำนั้นอยู่แล้วเด้
แต่ว่าเครื่องนี่เป็นเครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้าเด้
ไอเดียดีเด้นี่
มันมีอันหมุนอยู่แล้วติดแล้วก็เขาก็เร่งทางน้อยๆหนึ่งได้ทางน้ำมันตัดหญ้าเนาะ
แม่น
บ่ได้เพได้แต่เฮิงเลย
โอ้ยโดนอยู่ดอกถ้าว่าเอาตัวดีแน่ก็โดนพี่น้องเอ้ย
มันสิมันสิคล้ายกว่าโซลาร์เซลล์โซลาร์นะ
กล้องข่อยมืดแท้
โซลาร์เซลล์นะมันสินั่นเอาไปเบิ่งไอ้เทิดก็เป็นไป
น่ะ ไปไปไปเว้าหลายเลยพี่น้องเอ้ย ปรึกษากันพู้นแหละพี่น้องเนาะ
อันนั้น
อ่า แล้วเจาะน้ำเจาะในจังค่อยว่ากันเรื่องขุดห้องน้ำห้องในจังให้บ่เทิด้ขุด
โอ ไอ้เทิดนี่เพอกับท่านได้กินให้เมียกินก่อน
เมียกินก่อนสิบ่อืดเบิดบ่เฟอนี่
แล้ว ไปกินกับเมียได้เพิ่นน่ะ
มืดแท้ของพ่อแฝด
ไปเทิด ไปกินกับเมียว่าเพอน่ะ
มืด ฝนแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อมึงนี่เบาลิ
หึ
แปนเติบแล้วลกเข้าไปนะ
ไปนะไอ้เทิด
ทำใดก็ไหมข่อยเว้าอยู่พุ่นมันฮ้อนแห้งอยู่ลุ่มนะ
ครับไอ้เทิด ไอ้เทิดนี่เป็นพระเอกนางนะไอ้เทิด
คุมหนีไหมบัด ปลาละเมินนี่
เทิดนางชาวห้าได้คนน้องแพทย์
เออ เทิดชูชัยบ่อิหยัง
เทิดยอดทง
เทิดเทิดยอดธง โอ้
อ่าตัวถัดมาทางนี้ทีมงานห่าวหันขนาดพี่น้อง
เคยลบแต่ก้า
ถัดมาทางนี้ทีมงานขนาดบุกขนาดพี่น้องเลย
เจ้าเคยลบแต่กล้าบ่
สู้ๆเป็นกำลังใจให้
แม่นบ่
แมน สำหรับคลิปนี้กันลายไปที่พอสมควรพี่น้องเลยทางบ่าวกับไพ่กับสิคอตูกับป้าพอเพจก่อนบานี้
หลายนาทีหรือบ่ได้นี่
ตอนนี้ก็มืด
อ่า
มืดฟ้ามืดฝนพี่น้องฟ้ากะ
มาอีกแล้วถ่าในบ่กระพัน
แม่นฝนที่ตกแล้วพอเพจกลับพอเพจเด้อ
รับถ่ากันถ่าคอยแน่
โอเคพี่น้องเอ้ยกลับก่อน
โอ้
สำหรับคลิปนี้ ยังนะ
กี่เดือนบ่เทิด
อุ้ย
กี่เดือน
รวยๆอยู่ไปนึกว่าไปยังพี่น้องเลย
เอาไปใส่เบ็ดได้นะ
ได้เฉยแล้วหาครบจะโดงถือแล้วแมลงนี่ฮะ
คือกี่เดือน
เออตัวพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายาวหลายนาทีพอ
เขาชื่อเป็นยัง
ผู้ใดที่ชื่อ
สมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็นะบ่เถิดบ่ได้ชื่อนะ
เฮ้ยชื่อกี่เดือนเนาะ
กี่เดือนผู้ใดที่ชื่อ
ชื่อเป็นยังล่ะ กี่เดือนท้องนี่
ชื่อหยัง
เขาปิ้งกินได้กี่เดือนนี่
โอ้
ฮะ
เอ็งว่าไปเบาหรือบ้านนี่
ดีได้พอน้องแพทย์
เออ
คอยเมื่อระยะทั่วคอยโดนเขาไว้คอยเริ่มมันตีทาน คอยบอกไว้เลยเอาคอยไม่ได้บอกโทรศัพท์คอยบอกโทรเจ้าแล้วก็โทรไอ้ไทยแล้วก็โทรพอน้องแท้ แต่ไอ้เออที่นั่นแหละ
มัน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 จะหน่อยมันลกบ่ได้เด้เนาะเธอเนาะ
แดดมันลงได้
แดดนี่ลกบ่ได้เลยเพราะว่าตอนนี้ดินบวมพี่น้องเอ้ย ดินมันชุ่ม โอ้ยที่เพิ่นสิได้เห็นแล้วว่าเดินมาเทิดกว้างทำใด เนาะเธอเนาะ
มืดแน่ยังบ่เมื่อ ว่าสิได้เจาะน้ำก็บ่ได้เจาะมาเอิ้นแล้วเนาะ
ยังบ่แล้วเขาเรื่องจอน้ำหมดเลย
โอ้ย
มาเอิ้นว่า
พอพดยังบ่แล้วว่าเดี๋ยวนี้
ยัง
เฮ้ย
ก็แผดแถว
เฮ้ย
มันก็เหลืออยู่ดิ
มาน้องแพทย์
ฮะ
มื่นแหงเลยเด้
เฮ้ยมาน้องแพทย์
ของข่อยบ่ ของกล้องข่อยคือมืดแท้เบาลิ
เออ
มืดแล้วมันค่ำ
บ่กล้องเบาลิคือแจ้งใช่ปะ
มันค่ำพนักกล้องค่อยก็ค่ำกลางคืนขนาด
เฮ้ยมึงมาเฮ้ยมึงอะ
อ่ะ
เออคือกันเนาะ
อ่ะ
เบาลิใช้เลนอย่างคือแจ้ง
อ่ะ
มา
แท้เบาลิ
มันเร่งขึ้นก็ได้อยู่ดอกฮะ
น้องแพทย์ มาน้องแพทย์แม่น้องแพทย์มาละ
ฮะ
มาน้องแม่น้องแพทย์มาตามเลย
มามามา เบิ่งเบิ่งไอ้อันพาพด ร้องเพลงดูพอมาทางเวท
โอ้ย
เดอเดียงเดิง
เดดัง
เดอเดียงเดอเดอเดียงเดอ
น้องสาวทำนาง
เรารีมีแผนแล้ว
เดอเดียงดัง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเรารีมีแผน
มา
เปิดอินโทนพอน้องเพชร
เออ
ไอ้นะเฮ็ดมือเองแหละ
ช่วงอินโทนเจ้าให้คอยเด้อพอลูกแพทย์
โอ้ยนางดิ
สัญญาณบ่มี
ไปเดี๋ยวเสียงมัน
โอ้ยนางน้องสาวทำนางเอ้ยลองมาเป็น
เฮ้อ เฮ้อ
ลอง
มาก่อนบอกกับไผมาก่อน
มาพ่อนก่อนนี่
เอามาเอากันนะ
มาพอดก่อน
มันบ่จบคลิปนี่เนาะ
จบคลิปนี้จะเมื่อพร้อมกัน
บ่พอลูกแพทย์
ฮะ
มืดแห้งตู้กับไฟสิเมื่อปลาเจ้าบ่
แม่น
ว่าใหม่ไม่เอาไปจนมาเหลือแต่มอยบ่แล้วยังมีแต่เล็กน้อย
ผ่ากันก่อน
มีแต่ปลาละเมิน
เบิ่งอย่าเพิ่ง
มีแต่บาละเมิน
อย่าเพิ่ง เฮ้ย
อ้าว
โอ้ยคือจะน่า
โอ้ย
กำลังดีหมดบักเติร์ดมึงเบิ่งแน่
เอาไหมเอาไหม
เอาเปิดในเพลงนะ
เร่งเร่ง
เล่งเสียงเล่งเสียง
เปิดไหม แต่กสิพรเกี่ยว
อินโทนน้ำเนี่ย
เล่งเสียงเล่งเสียง
เกี่ยวเกี่ยวอะไร
แต่ว่า ชาวบายเป็นชาว
อะไรไอ้โบนนี่
ไปไหน
ลาวเต้น
มาพี่
มาพี่
เออ เออ
เออเออบักเติร์ดตัว
เออเฮ้บเฮ้บเอามาเถิดมามาพอดคู่กับสาวใบนะเฮ้ย
ป๊าดตัวบอกเธอสิบ่อยากพอนนะม้อยนะ เออเออเออ
นี่ก็คืออัน
มันยังเป็นชั่วโมงคุณบ่ดิดิ
โอ้ย
อ้าวพอแล้ววะ พอแล้ววะ
เอ
เอ๊ะ
ม่วนม่วน
เอาละเอาละ
อินทนพ่อน้องแพทย์เป็นนาที
ม่วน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 สบายดีเด้อ
ตอน
ม่วนเนาะ
ได้ได้
สบายดีเด้อสบายดีสบายดีตู้
เออดิสิไปใช้ตู้เดี๋ยวนี้ชิเพื่อน
ตอนค่ำคลายเครียด
ม่วนบ่ตู้
แม่น
ตอนเมื่อก็สบายดีอารมณ์ดี
ผมมาพ่อนำกันแล้ว
แม่น
ก่อนนอน
แม่น ก่อนสิจบคลิปก่อนสิเมื่อก็ต้องสร้างบรรยากาศให้คลายเครียดก่อนนิดนึง
แม่น
เพราะว่าตึงเครียดมาเป็นมื้อมันแดดมื้อนี้ฮะมันค่ำตอนตอนแรกเนี่ยมันบดปะนี่ฮะ
แล้วเบิ่งไงบาบอสเบิ่งนี่บาบอส
กึบแฮง
อันนี้มานี่ ฮะ
ไปเขียนมาเด้อ
อ้าว
เบิ่งไหม
ให้คอยเบิ่งกันเลย
เนี่ยนะ
เฮ้ยนะ
อืม
ไปหาหยอกกูบาวนะเธอกันเด้อไอ้พ่อน้องแพทย์
เบิ่งดิ
โหตอนนี้นี่ฮะ
ไอ้พ่อน้องแพทย์
เอ อตัว
ไอ้พ่อน้องแพทย์
เบิ่งไหม
มึงดู
ดูพ่อน้องแพทย์
เอฟ ซี เยอะ
ไอ้กับไป
เป็นอย่างวะ
น่าเธอแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ
ตัว
อย่าได้
เริ่มบ่อยากพอดแล้วบ่
พ่อน้องแพทย์
เริ่มท่อนยากเลย
แม่น้องแพทย์มานำเลยเมื่อไหร่
เฮ้ย
ซ้าย
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
ฮะดิใครได้เครื่องตัดหญ้ามานี่ไป
เออ
รับจ้างเขาตัดรถได้นี่
โอ้ยส่วนอย่างน้อยตัดเอาเขาจ้างเมาน้อยเถิด
อันนี้ให้นายไอ้ตาคอยไปลบหยาไปไกลนี่ฮั่นแหละ
ส่วนอย่างน้อยได้นะ
เจ้า
มานะฮั่นแหละไอ้
นี่ละ
เคยไปตัดบ่
รถตีบก้อยก้อยก้อยตีนแตกไอ้ ไอ้
เลย
พอน้องแพทย์
ดูจะไปทางไหนนะ
ตรงนั้นแหละรถ รถตีบก้อยตีนแตกไปจอดไว้ไปลบหยา
ถ้ากันเนี้ยสิพาเมื่อป้ากันจะสิช้างมานำกันมัน
แล้วทีมแล้วทีมตีนแตก
โดย
ค่ำไผ่กันจากเมื่อคือกันเนาะไอ้เทิด
เอ อ
โอ้ยเพิ่นนะ
มากันเมื่อปลากันอยู่เนาะ
บ่ได้ได้แบบนั้นเนาะ
บ่ได้เมื่อป้าได
เรื่องของสู
บ่ได้เมื่อป้าแล้วคอยจะไปเข้าห้องน้ำก่อน
ไปไปละเติมกันเด้อ
คอยขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนว่ะ
หิวเติม
พี่น้องเลย
หิวเชิงว่ะไอ้เถิดเห็นไหมไอ้เถิด
ไอ้เธอเราไว้ให้กันคืนนะไว้ไปละเว้น
<laughs> โอ้ย
สบายว่าไปโลดเนาะประเทศเนาะ
ว่าแต่ความจริง
เอาเอาความจริงมาว่าเล่นเนาะเถอะ <laughs> ว้าวประเทศ
เริ่มปรับกล้องบ่ได้แล้วมันมืดแฮง
จริงนะแม่
มืดแล้ว
มันย้อนแสงถ้าจะตั้งอยู่พี่
ไอ้เธอเราเฮ็ดก็เป็นแอวเราบ่อ่อน
อ่า
เราบ่มีน้ำยาพ่อ
ว้าวแล้ว
เจ้ามาแกงหอยให้ลาวกิน
ในสายโดย
ตัวไอ้เธอแน่
แนวชื่อตู้มาให้พรเนาะอืม
แน่เมื่อไรมาเราเฮ็ดบ่ได้
ทางทางนี้
อยากได้ตู้บ่เบาลิ
แรงเนาะ
อืม
อยากได้ตู้มาฟ้อนบ่
ค่อยก็อยากได้กันแล้วตู้ ช่วยค่อยหน่อยกว่า
เบาเบาลีคือสิฟ้อนม่วนเนาะถ้ามีตู้นี่
อืม ไอ้เถิดแล้วดูแห้งไปเนาะ เราชดช่วยไอ้เถิดก่อน ลูกเถิดละหน่อยไปก่อน
เท่าน้อยเบาลีเอ้ย
ไปก่อนครับลูก
แบบลูกก้านี่แหล้ว
ง่ายอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
ซอยกันคนละไม้ละมือ
ง่ายอยู่ตรงนี้
แม่เบาลีลกเด้อคอยจะเอาไปถิ่มเด้อ
โอ้มันนั่นแหละก็ดีกว่า
ขยันแท้รับทิมว่าพอลูกแพทย์
คอยเอารัดเอาไปถิ่ม ดาต
ก่อนค่ำพี่น้องเลย
ตอนค่ำ
มามื้อหน้ามันจังเป็นได้ปลูกผักปลูกหญ้าเพื่อได้เห็ดหัวเนาะพอลูกแพทย์
แม่น
เห็ดหัวแล้วปลูกอย่างแน่บ้านเนี่ย
เห็นว่าแล้วก็มีอยู่ดอกแนวปลูก
ส่วนชูแนว
หมากแตงโมหมากส้มโอหมากโมหมากนี่
หมากสมโอหมากโมหมากนี่
นอกจากนี้ปลูกหมากกล้วยหมากขามเป็นทุกอย่างหมากเรื่องหมากข้าม
นอกจากนี่หมาก เอ้าเฮ้ย
เอารถไฟเร่งดังเลย
ปวดเบาคำให้
วัยรุ่นมาแล้ว วัยรุ่นย่านบ่
วัยรุ่นละแห่งบ่ยาน เอาหับได้อยุสอง
เอาเลย
บ่ย่านวัยรุ่นแล้วบาทนะพอแพทย์เอ้ย
หับได้อยุสองนะเจ้าได้บ่ผู้ละคน
บ่ได้ได้ข่อย
พอแพทย์ได้บ่วัยรุ่น
บ่ข่อยบ่ได้ข่อย ข่อยคนบ่สู้คนได้
คันวัยรุ่นผู้หญิงนี่ห้ามได้บ่เจ้า
บ่ดอก
พอแพทย์ห้ามได้แต่วัยรุ่นผู้หญิงนี่
เอาแต่เขาตีบ่เก่ง
แม่นกะตีบ่เก่ง
บ่แม่นนักเลงดอกข่อยก็ได้ได้อยู่สองสาม แปลว่าตีกัน
เออ
ไปที่ตู้
เจ้าท่ากันแน่
เมื่อบ่
โอเคโอเค
อย่าท่ากะยา ท่าพ่อแพทย์นะเด้อ
ถ้าข่อยแหน่ คนบ้านเดียวกันได้เฮาน่ะ
เตือนรถด่วน
เข้าห้องน้ำอยู่วัดเด้อ อยู่วัดตู้ ฉันอยู่นี่ป้ารับเมินแถวนี้
ปลาละเมินบ่เทิดนี่
เด้ป้ารับเมินน่ะหน้ารถน่ะ สิเอาอีกอยู่ได้นี่
โอเคโอเค
มันมืดนี่เนาะ
อืม
อ่าแต่สิบนาทีบ่ได้ตาวิวนะ
บ่บดเว้าหยัง
เบิ่งอีกเบิ่งอีก
<laughs>
เริ่มหดหู่เลย
หดหู่แฮงข่อยนะ
มาเบิ่งมาเบิ่ง มันเหงาแห้งแท้นี่ ใส่เบิ่งก่อนกันแปดนาทีแล้ว
เออได้หลายได้เพิ่น
อืม
สิบสี่นาที
เอาลูกแพทย์
นาที
หายแบบนี้เนาะ
เหงาไปเลย
นี่นะครับลูกแพทย์
ของนี้มันว่าคำไพ่นะก็เอาคอนเทนต์เจ้าเขาบอกให้เลยว่า อืม เราได้เงินตื้อแล้วดิ เนาะ
มาแต่ไอ้เทิดขยันในจำลบก้า
นี่ดิ
บ่ได้พักผ่อนเบิดมือเบิดเว้นเลยแหละไอ้เทิด
โอ้ย
ฮะ
บ่ได้พักผ่อนเบิดมือเบิดเว้นบ่
บ่
เก่งเลยเจ้าเนาะคันพ่อลูกแพทย์แล้วให้แล้วบานนี้เนาะ
ฮักกะลุก
แม่นบ่มีไผเก่งซำนี้เลยบ่บ่ได้
บ่ซ้ำเจ้าบ่
บ่ซ้ำบ่เทิด
คอยว่าบ่ซ้ำเจ้าจักคนทีเดียวสอง
เอ้
นี่
ย ตัวบ่เทิด
ว่า
เจ้าใบทนไม่ไหวกินก่อนไอ้เทิดไม่ล่อผัวเด้ดิ
ไป
เขาเขียน
พี่น้องเอ้ยเนาะ ข่อยค่ำลงแรงแล้วได้ข่อยสิได้กลับก่อนนะข่อยก็ได้
อ่าเรื่องไหนอะนะ
บ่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 กลับเด้กลับพร้อมกันเด้
กลับอะไรแบบนี้นะบ่ดีเลย ฝนสิตกบ้านข่อยไกลแฮง
ไก่เนาะ สำคัญบ้านข่อยกับบ้านเราไก่เนาะ
บ้านเจ้าบ่ไกลปานใด
ไกลกว่าอยู่บ่
นี่ล่ะพี่น้อง
แม่น
พอแผดกะสิกลับป้าข่อยเดี๋ยวนี้
ลูกไฟ ห้องเรา
ต้องถามว่ากับไผก่อน
เดี๋ยวพาเราเมื่อฟ้ากันได้ มันไก่นี่เนาะ
ทำมือพร้อมกันแล้ว
เชื่อวัยรุ่นรัดเห็นอะไรเนาะ
วัยรุ่นล่ะแฮงบ่ยาน
ย่านไหนเนาะ
พอลูกแพทย์
ยานแนวใดอีก
คนบ่
พอลูกแพทย์เว้าอันคำคมอันสู่ชีวิตดูเรื่องกินเรื่องอยู่นี่
เบิ่งเบิ่งข่อยสิเว้าแบบเบาจ้อยนี่เบิ่
ลูกบ่ถอยบ่
แม่ได้กินเรื่องอยู่
งยังข่อยนี่
ฮะ
สู่กินเด้อ
ยังข่อยข่อยสิเว้าแบบเบาจ้อยนี่
ฮะ
เบิ่งยับยับนี่ก่อน
อ้าว
ให้มันถือกล้องข่อยนี่ เอาเนื้อข่อยข่อยสิเว้านี่
ฮะ
เอาเอา
มามา เป็นยังไงนะ
ยามมีเงินหมู่ก็เอิ้นยามบ่มีเงินหมู่ก็บ่เอิ้นหมู่ก็หนี
เออ
โอ้ยเจ้าก็ล้อเลียนเล่าหลาย
<laughs> เห็นยอกมาวัด
<laughs>
นะ
ไม่ว่าเห็นแล้วนั่งเว้าเนาะ
แม่นจักเราเว้าเราเว้าคำคมบ่
โทร
ก็คิดว่าจะเป็นคำคม
ได้ได
โทรแล้วโทรหาเราหากัน
ข่อยวะ
สิบเทื่อมันค่อย
โทรอีกเป็นไง
โทษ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 
โทรโทรโทร มาโทรมึง
ก็ว่ากินฮอดเราเด้
เราบ่มาน้ำลายมือนะเนาะ
แม่ง
เรายังใช้เห็นแล้วมันนี่เนาะ
เห็นแล้วภายในมาน้ำกันแล้ว
เห็นแล้ว ไปทำบ่
เออ
ฟังน้ำกัน
โทรหาไผ
หาบ่าวจ้อย
เออ
ฮัลโหลสำบายดี
เออ เฮ็ดหยังอยู่เนาะ
เฮ็ดหยังอยู่เนาะ เฮ็ดหยังอยู่
นั่ง ลงแล้วบ่คลิปนั่งตูบนาน
ว่ามาเอิ้นในมาน้ำกันได้มีอาหารมาโอสิชื่อ
มาอยู่บ่แหละ
ตักน้ำบาดาลให้เอ้ยใบ
โอ้
โอ้เพิ่นมีเงินไปซื้อลาบงัว
ไปซื้อลาบงัวบ่ เมื่อจะไปกินน้ำเด้อลาบงัวน่ะ
มาน้ำกันได้บ่จ้อยมาเอิ้นมากินต้มมีน้ำกันนะ
เว้าหยอกแต่บ่าวจ้อยในคลิปก็หยอกบ่าวจ้อยขอโทษนะบ่าวจ้อยข่อยเว้าหยอกเจ้าในคลิป ว่าเจ้าอยากกินลาบงัว
ชวนมากินลาบงัวน้ำกันก็ได้
ขึ้นเฮือน ขึ้นเฮือนน้องลอยแล้วเอิ้นเด้อ
ลาบงัวนะ เดี๋ยวมื้อข่อยสิไปน้ำเด้อไปหาน้องลอยนะ
ชวนในเด้อเนาะ
เพราะว่าสิไปเยอะแม่น
ชวนในเด้อ
โอเคโอเคบ่าวจ้อย
กินฮอดเจ้าแห้งเดี๋ยวนี้น่ะสิค่ำสิเมื่ออะไรก็ต้องโทรหาก่อน
<laughs> โอเคบ่าวจ้อย
ครับผมมาแล้วเนาะเราก็ไปทั้งบ่อนทั้งลอยอีกเลยเนาะ
อ่ะ อันนี้ ทั้งลอย
อ่านเด้บ่เทิดเว้าคำคมบ่เลยนี่
แม่น
เธอรอในไหนกินนี่
เว้าบ่ได้ ฮะ
ฮะ
เว้าแนวใดกินนี่
โยไปทั้งหมดมันลอยได้ไปแล้ว
เอ้
น่ะ
ย
เดี๋ยว น้องลอยว่ะ
ลอยดิ
ลอยลอยได้มาเถอะครับเอาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อน
พอลูกแพทย์สิจบคลิปแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เทศเทศทางทางซอยเลยได้เลยไอ้บัดนี้
ต่อยาวพอสมควรเลยพี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็
เหมาะแห่งซื้อ
กล่าวคำว่าสบาย
ซอยซอยทางนั้นผมมันมีอยู่
นั่นแหละนะ ไปทางนะ
ว่าต้องเป็นเฮ็ดคู่กัน
ใช่
นะทางหัวนี่ก็ทาง
อันนี้ล่ะมันมันมันทางเด้มันดินตอนเดียวเด้ทำอินนะนี่
โอ้
เอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เบาลี่สิขอตัวก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะสบายดี